ตื่นขึ้นมาก็พาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกคือเก่าจ้าเมื่อคืนนี้แจนไปหาไต่จิ้งหรีดมาพอดีเพื่อนบ้านเพิ่นมาชวนไปไต่จิ้งหรีดเนาะจ้า พากันไปไต่อยู่หมู่บ้านอื่นจ้า เพิ่นเคยไปไต่มาแล้วเพิ่นบอกว่าหลายหลายมาชวนแจนไปนำแจนก็มันคักเลยจ้าแจนก็ไปหาผู้เดียวเนาะจ้าเทิงกวาดเทิงเก็บเอาอยู่ผู้เดียว บ่คิดว่าเจ้าของสิได้หลายปานนี้จ้าหาผู้เดียวจิ้งหรีดหลายคักจ้าแจนก็มันมันบ่อยากฮอดกลับบ้าน อีแม่ก็ยังงึดเลยจ้าป๊าดมันคือหาได้หลายแท้สงสัยจิ้งหรีดตาบอดอีแม่ว่า ได้มาแล้วตื่นเช้ามาแจนก็มาใส่ขี้ออกเลยจ้ามื้อนี้แจนสิเฮ็ดเมนู ตำจิ้งหรีดจ้าลาบจิ้งหรีดใส่บักม่วงเนาะจ้า ตำจิ้งหรีดใส่บักม่วงหรือลาบจิ้งหรีดใส่บักม่วงก็เป็นเมนูอีสานอีกเมนูหนึ่งจ้า ที่พ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดให้กินแต่น้อยเนาะจ้า ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วแจนก็เอามาคั่วให้มันสุกเลยจ้าแจนก็ใส่เครื่องปรุงใส่รสดีใส่ผงวิเศษตัดน้ำตาลจักหน่อยแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวจ้าใส่ตะไคร้เพิ่มความหอมเนาะจ้าแจนจะคั่วให้มันแห้งเลยจ้าให้น้ำแห้งเลยระหว่างที่รอคั่วจิ้งหรีดอยู่แจนก็สิมาเตรียมผักจ้ามื้อนี้แจนมีแต่ต้นหอมเนาะจ้าก็สิใส่ต้นหอมเนาะจ้า คั่วไปเรื่อยๆจ้าคั่วจนน้ำมันแห้งเนาะจ้า ได้บักหลายเลยจ้าพี่น้องแจนบ่คิดว่าแจนสิได้หลายปานนี้จิ้งหรีดนี่หลายคักจ้า ไปกันหลายคนเนาะจ้ามีแต่คนได้กันทุกคนเลยจ้า เสียดายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ามันมืดมันก็สิเหลียวบ่เห็นมองบ่เห็นแล้วแจงก็ไปคนเดียวการถ่ายทำวิดีโอก็สิยากจักหน่อยจ้าแจงก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะจ้า คั่วแล้วแจงก็สิซิมเบิ่งจ้าว่ามันนัวมันพอดีบ่ ตื่นเช้ามาก็เมื่อยคักเลยจ้าเจ็บคิง ปวดไปหมดโตเลยจ้าเพราะว่าเราใช้ก้านตาลกวาดเอาเนาะจ้าถ้าหม้องไหนมันมีเราใช้ก้านตาลกวาดจั่งซี้จิ้งหรีดมันก็สิออกมาเลยจ้าหากันง่ายๆเลยนะจ้า คั่วแห้งแล้วแจงก็สิมาเด็ดปีกเด็ดขาจ้าก็ตำให้มันละเอียดเลยจ้าตำจิ้งหรีดให้ละเอียดจากนั้นก็สับบักม่วงใส่จ้า เฮ็ดส้มๆจักหน่อยเนาะจ้าสับบักม่วงเสร็จแล้วแจงก็ตำบักม่วงให้มันเข้ากันกับจิ้งหรีดเลยจ้าตำให้มันละเอียดจักหน่อยเนาะจ้า มีผู้ใดเคยกินบ่น้อจ้าเมนูนี้ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนี่ภาคอีสานเพิ่นจะนิยมกินแบบนี้ล่ะจ้าจะมีกะปอมแหน่กะปอมลาบกะปอมก็ใส่บักม่วงจั่งซี้ล่ะจ้าจีนูนลาบจีนูนก็ใส่บักม่วงเฮ็ด ตำละเอียดแล้วแจงก็สิปรุงเครื่องเลยจ้าใส่ผงวิเศษจักหน่อยใส่พริกใส่ข้าวคั่วเติมน้ำปลาแดกจ้า พอดีแล้วแจงก็สิใส่หอมลงไปเลยจ้าเสร็จแล้วจ้าลาบจิ้งหรีดใส่บักม่วงเป็นตาแซ่บบ่จ้าแจนบอกได้เลยว่าแซ่บมากเพราะว่าจิ้งหรีดมันมันเนาะจ้า หอมมันเลยจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวเช้านำกันมีขัวจิ้งหรีดเต็มถ้วยเลยจ้ามีเสริมหน่อไม้พร้อมแจนเฮ็ดไว้แต่มื้อวานเทิงลาบจิ้งหรีดแนวกินบ้านๆเฮารับประกันความแซ่บจ้านี่แหละจ้าแนวกินบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่ายหาได้กินตามธรรมชาติเนาะจ้า มื้อนี้กินข้าวกับน้องสาวกับน้องภูมิใจจ้าน้องสาวได้กินโอ้ยแซ่บคักเพิ่นว่าตำจิ้งหรีดใส่บักม่วง ไผบ่เคยกินก็มากินนำกันเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันแจนก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้าแจนกราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้กันนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้าช่วงนี้ไปเยี่ยมสาจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าแจนไปหาไต่จิ้งหรีดทุกคืนเลยจ้าสวัสดีจ้า
แซ่บอยู่อย่าง
แม่เอาน้ำหน่อย